วิธีลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบ e-WorkPermit สำหรับนายจ้างคนไทยประเภทบุคคลธรรมดา ก่อนยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ขั้นตอนแรกเข้าสู่เว็บไซต์ eworkpermit.doe.go.th ผู้ใช้งานจะเห็น 3 เมนูนี้ ให้คลิกเมนูสีชมพู การลงทะเบียนสำหรับนายจ้าง คนต่างด้าว บนจ. และผู้กระทำการแทน เมื่อคลิกเข้าไปจะเห็นเมนูตัวเลือก ให้กดเลือกประเภทผู้ใช้งาน นายจ้างคนไทย ซึ่งการลงทะเบียนมีเงื่อนไขดังนี้ ผู้ใช้งานต้องยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งานระบบ e-WorkPermit เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแอบอ้างสวมรอยโดยบุคคลอื่น โดยเลือกวิธีใดวิธีหนึ่ง 1. ยืนยันตัวตนด้วย DGA Digital ID 2. ยืนยันตัวตนด้วย ThaiD หากเลือก ThaiD กดสแกนในแอปพลิเคชัน ThaiD เพื่อเข้าใช้งานระบบ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกประเภทผู้ดำเนินการออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. เจ้าของกิจการ กรรมการบริษัท หรือนิติบุคคล 2. ผู้กระทำการแทน สำหรับกรณีเลือกผู้ดำเนินการเป็นเจ้าของกิจการ กรรมการบริษัท หรือนิติบุคคล ต้องกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีให้ครบถ้วน เสร็จแล้วกดถัดไป และสำหรับกรณีผู้เลือกดำเนินการเป็นผู้กระทำการแทน จำเป็นต้องแนบเอกสารมอบอำนาจจากเจ้าของกิจการ และกรอกข้อมูลนายจ้างให้ครบถ้วน เสร็จแล้วกดถัดไป จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่างยินยอมข้อกำหนดและเงื่อนไขในการลงทะเบียน ติ๊กเครื่องหมายถูกต้องแล้วกดยินยอม โดยต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการกรอกข้อมูลลงทะเบียนของผู้ใช้งาน 1. กรอกข้อมูลผู้ใช้งานให้ครบถ้วน ทั้งคำนำหน้าและชื่อภาษาอังกฤษของนายจ้าง เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ที่ติดต่อได้ ที่อยู่สถานที่ทำงานหรือสาขา และเลือกประเภทกิจการ เสร็จแล้วกดถัดไป 2. สรุปข้อมูลผู้ใช้งานเพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง เสร็จแล้วกดถัดไป 3. สร้างรหัสผ่านเข้าใช้งานระบบ ซึ่งผู้ใช้งานต้องกรอกที่ช่องรหัสผ่านใหม่ และช่องยืนยันรหัสผ่านใหม่ โดยรหัสผ่านกำหนดดังนี้ 1. ต้องมีความยาวอย่างน้อย 8 อักษร 2. ตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษอย่างน้อย 1 อักษร 3. ตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษอย่างน้อย 1 อักษร 4. ตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว เสร็จแล้วกดถัดไป 4. กรอกอีเมล เพื่อขอรหัส OTP ผ่านทางอีเมล แล้วนำรหัสมากรอก เสร็จแล้วกดถัดไป เมื่อลงทะเบียนสำเร็จสามารถเข้าสู่ระบบใช้งานได้หลายวิธี 1. ผ่าน DGA Digital ID 2. ผ่าน ThaiD 3. ผ่านอีเมลและรหัสผ่านที่ตั้งไว้ และ 4. ผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่าน ส่วนกรณีผู้ใช้งานนายจ้างคนไทย ต้องการเพิ่มผู้กระทำการแทนในระบบ e-WorkPermit ต้องดำเนินการดังนี้ 1. เข้าสู่ระบบใช้งาน 2. ผู้ใช้งานจะเห็น 3 เมนูนี้ ให้คลิกเมนูสีชมพู จัดการบัญชีสำหรับนายจ้าง 3. คลิกเมนูจัดการผู้ดูแลสถานที่ทำงานหรือสาขา จากนั้นคลิกปุ่มเพิ่มมอบอำนาจกระทำการแทน 4. เข้าสู่หน้าต่างค้นหาผู้รับมอบให้กระทำการแทน โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ทำการลงทะเบียนเข้าใช้ระบบไปแล้ว เสร็จแล้วกดค้นหา ระบบจะแสดงข้อมูลผู้กระทำการแทน 5. เลือกสถานประกอบการที่ให้ดูแล อัปโหลดไฟล์ใบมอบอำนาจตามที่กำหนด เสร็จแล้วกดถัดไป และกดยืนยันข้อมูล จากนั้นต้องให้ผู้กระทำการแทนเข้าสู่ระบบ ตอบรับคำเชิญ จึงจะสามารถกระทำการแทนในการยื่นคำขอประเภทต่างๆ ได้ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ eworkpermit.doe.go.th และเพจ DOE e-WorkPermit หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 1694 สายด่วนกรมการจัดหางาน